เงินเฟ้อเงินฝืด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเงินเฟ้อเงินฝืด
ความหมายเงินเฟ้อ ภาวะระดับราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สินค้ามีระดับราคาสูงขึ้น ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง สินค้าบางชนิดสูงขึ้นในขณะที่บางชนิดต่ำลง แต่เมื่อสินค้าโดยเฉลี่ยแล้วสูงขึ้น เครื่องมือที่ใช้วัดความเปลี่ยนแปลงคือดัชนีราคา
สาเหตุของการเกิดเงินเฟ้อ สาเหตุที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อที่สำคัญมีสองประการ คือ สาเหตุที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ และสาเหตุที่เกิดจากแรงผลักดันทางด้านอุปทาน สาเหตุที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ ได้แก่ การที่อุปสงค์มวลรวมสำหรับสินค้าและบริการมีมากกว่าอุปทานมวลรวมของสินค้าและบริการ เงินเฟ้อที่มีสาเหตุมาจากด้านอุปสงค์สำหรับสินค้าบางครั้งเรียกว่าเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ สาเหตุที่เกิดจากแรงผลักดันทางด้านอุปทาน ได้แก่ การที่อุปทานมวลรวมสำหรับสินค้าและบริการลดลง เนื่องจากแรงงานเรียกร้องเอาค่าแรงสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ผู้ผลิตจะลดปริมาณการผลิตลง หรือผู้ผลิตต้องการกำไรสูงขึ้น จึงบวกกำไรเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิต ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น และผู้ผลิตจะลดปริมาณการผลิตลง เงินเฟ้อที่มีสาเหตุจากด้านอุปทาน บางครั้งเรียกว่า เงินเฟ้อจากแรงดันของต้นทุน
ผลกระทบเงินเฟ้อ เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อ จะมีผลต่อหน่วยเศรษฐกิจในลักษณะต่างๆ และผลกระทบจะมีมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการคาดคะเนเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น ถ้าคาดคะเนถูก ผลของเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นไม่อาจรุนแรง แต่ถ้าคาดคะเนผิด เงินเฟ้อจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบขึ้น เช่น อำนาจการซื้อลดลง กระจายรายได้เหลื่อมล้ำ ผลต่อคลังรัฐบาล
การแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ เมื่อเกิดเงินเฟ้อโดยมีสาเหตุมาจากอุปสงค์มวลรวมเพิ่มขึ้น รัฐบาลหรือธนาคารกลางอาจแก้ไขโดยการใช้วิธีทางการเงินต่างๆ ดังนี้ 1. การใช้มาตรการของนโยบายการเงิน 2. การควบคุมโดยตรง 3. การใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ของสถาบัน
เงินฝืด ความหมายของเงินฝืด เงินฝืดคือภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการโดยทั่วๆ ไปลดลงเรื่อยๆ และต่อเนื่องผลของภาวะเงินฝืดจะตรงข้ามกับภาวะเงินเฟ้อ กล่าวคือผู้มีรายได้ประจำและเจ้าหนี้จะได้รับประโยชน์ ส่วนพ่อค้านักธุรกิจและผู้ ถือหุ้นจะเสียเปรียบ ในภาวะเช่นนี้ทำให้ผู้ผลิตขายสินค้าไม่ออก การผลิต การลงทุน และการจ้างงานลดลง ทำให้เกิดการว่างงานเพิ่มขึ้น การวัดการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาจะใช้ดัชนีราคาเป็นตัวชี้วัดเช่นเดียวกับเงินเฟ้อ
สาเหตุที่ทำให้เกิดเงินฝืดคือความต้องการซื้อสินค้าและบริการมีน้อยกว่าปริมาณสินค้าและบริการที่ผลิตได้ อุปสงค์มวลรวมน้อยกว่าอุปทานมวลรวม ซึ่งทำให้เกิดอุปทานส่วนเกินหรือสินค้าขายไม่ออก นอกจากนี้ยังส่งผลให้ธุรกิจลดปริมาณการผลิต เกิดปัญหาการว่างงาน และทำให้รายได้ประชาชาติลดลงในที่สุด
ผลของภาวะเงินฝืด ภาวะเงินฝืดเป็นภาวะที่ประชาชนมีความสามารถที่จะจ่ายเงินสินค้าและบริการได้น้อยกว่าปริมาณสินค้าและบริการที่มีอยู่ เมื่อสินค้าที่ผลิตได้ขายไม่ออก ผู้ผลิตจะต้องลดราคาสินค้าและบริการจนขาดทุนหรือได้รับกำไรน้อยลง ไม่คุ้มกับทุน ผู้ผลิตบางส่วนอาจเลิกการผลิตหรือลดปริมาณการผลิตลงจนเกิดปัญหาการว่างงานจำนวนมาก และเมื่อมีคนว่างงานจำนวนมาก คนเหล่านั้นไม่มีรายได้พอที่จะจับจ่ายใช้สอยตามปกติได้ สินค้าและบริการที่ผลิตได้ก็ขายไม่ออก ทำให้ระดับการผลิตและการจ้างงานลดต่ำลงไปอีก ในภาวะเช่นนี้ รายได้ของคนส่วนรวมจะลดต่ำลงกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ในแผนพัฒนาประเทศ ภาวะเงินฝืดจึงมีผลกระทบต่อประชาชนแต่ละอาชีพ
การแก้ไขภาวะเงินฝืด เมื่อเกิดภาวะเงินฝืดสามารถแก้ไขได้โดยนโยบายการเงินและนโยบายการคลังเช่นกัน เพราะนโยบายทั้งสองนี้นอกจากจะมีมาตรการในการลดการใช้จ่ายมวลรวมแล้ว ในกรณีแก้ไขภาวะเงินเฟ้อ ก็ยังมีมาตรการในการช่วยให้การใช้จ่ายมวลรวมเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถจัดอุปทานส่วนเกินให้หมดไปได้ภาวะเงินฝืดก็จะสิ้นสุดลงมาตรการที่แก้ไขภาวะเงินฝืด